สวัสดีค่ะทุกคน ครั้งนี้เราขอเปิดคลิปด้วยการที่มารีวิวมังงะที่เราซื้อมาในแบบแต่ละวันอะไรเงี้ย ช่วงนี้เราก็จะชอบซื้อแบบตามร้านหนังสือทั่วไป แล้วก็หยิบมาวันละเล่ม2เล่ม ไม่2เล่มหรอกประมาณแบบ 3-4 เล่มอะไรเงี้ย ทุกๆครั้งที่เปิดคลิปต่อไปนี้เนี่ยเราจะทำเป็นแบบมังงะ haul เล็กๆแล้วกันก่อนที่จะเข้าคลิปรีวิวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสั้นไปไม่ใช่อะไร <laughs> คือเรากลัวคลิปรีวิวเราสั้นไปไงก็เลยเสริมตรงนี้มาด้วยนะคะ มาดูกันที่เล่มแรกเลยดีกว่า เล่มแรกนะคะจะเป็นต่อให้ปากจะฉีกก็ไม่บอกรักเธอหรอกเล่ม3ว่ะ แม่งสันไม่ตรงด้วย คือในร้านแม่งไม่มีแบบอันที่สันตรงเลย กูก็เลย เอ้ย เราก็เลยต้องเลือกอันที่ <laughs> สันไม่ตรง เราเลือกอะไรไม่ได้ค่ะ <laughs> อันนี้ห้องเหวลึกเล่ม4นะเราอ่านไปแล้ว แต่ก็ไม่อยากจะสปอยอะไรมาก เพราะว่าเดี๋ยวค่อยไปพูดตอนแบบลงมังงะ haul ทีเดียว เอาเป็นว่าอ่านแล้วรู้สึกบรรลัยมากนะแบบ โอ้ยเรื่องนี้คือถ้าใครแบบไม่อยากต้องการอะไรที่มันปวดหัวเนี่ยอย่าอ่านนะเรื่องเนี้ยพุ่งตรง คือยิ่งอ่านแล้วยิ่งปวดหัว แล้วเราอะแอบไปอ่านต่อด้วยทุกคน <laughs> ไปอ่านต่อได้ประมาณแบบ60ตอนแล้วอะคือแบบปวดหัวมาก แล้วก็อันนี้มาริกะจังนะคะ เล่ม1เล่ม2ซื้อมาแบบอยากมาลองอ่านเฉยสรุปก็คือชอบตรง service นี่แหละ แต่ตรงอื่น แต่ตรงเนื้อเรื่องเนี่ยคือแบบก็งงๆเฉยๆแบบยังไงคือเฉยๆอะแต่ว่า service มันก็โอเคอยู่ ออเคสตราบรรเลงฝันโคตรดีดีมากเรื่องเนี้ย อยากทำคลิปแนะนำมากแต่ว่าเดี๋ยวเราว่ารอให้ออกมาหลายเล่มก่อนแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราชอบมากแล้วเราอยากจะพูดยาวๆพอมันออกมาได้แค่2เล่มเราแบบพูดได้มันก็พูดได้แป๊บเดียวอะ ก็เลยรอออกเยอะๆแล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าออกไวอยู่นะ ส่วนเล่มสุดท้ายก็คือจะเป็นของน้องดังโง่อันเชิญอยู่ได้ไม่ไหวแล้วนะครับ ก็อันนี้ซื้อมาเล่มเดียวก่อน จริงๆมันออกมาแล้ว2เล่มเนาะเป็น LC ใหม่ช่วงนี้ดังโง่ก็ขน LC ใหม่มาให้เยอะมากๆนะทุกคน ใครอยากรู้ว่ามีเรื่องอะไรบ้างก็ไปดูในแฟนเพจเขาได้ ทั้งเรื่องที่แบบเคย LC ไปนานแล้ว แล้วก็เพิ่ง LC มาแบบอย่างแนว TL หรือ BL แบบ 20 บวกเงี้ยก็คือลดนะคะ โอเคทุกคน ใครอยากชมรีวิวก็ไปรับชมกันได้นะคะ ช่วยๆกันดูด้วยนะ <laughs> ให้ทุกคนช่วยกันดูด้วยนะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ที่ เลยมาประมาณ 10 วันได้นะ <laughs> คือประมาณแบบครึ่งเดือนอะเอาง่ายๆนะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของปี 2023 นะคะ เราตั้งใจว่าจะทำคลิปมังงะที่อ่านแล้วประทับใจในปีที่แล้วด้วย แต่เราว่าคลิปนี้น่าจะได้ลงก่อนนะ <laughs> เพราะว่าคลิปนั้นเนี่ยขั้นตอนในการทำมันจะเยอะกว่าด้วย และเราก็ไม่อยากให้ทุกคนรอไปนานมากกว่านี้แล้ว เอ้ยนานไปมากกว่านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวช่องจะล้างเอา คือเราก็เห็นแล้วคนที่แนะนำเรามาในฟอร์มที่เราให้กรอกไปในช่วงตอนร่วมกิจกรรมนะว่าอยากแนะนำอะไรเราบ้าง ก็คือมีคนพิมพ์มาว่าแบบลงคลิปบ้างนะพี่ไม่อยากให้แบบช่องร้างนะครับอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณค่ะเราก็ไม่อยากให้ช่องเราเหมือนกันแต่ว่าความไม่อยากทำด้วยความแบบเหนื่อยจากที่โรงเรียนอะเอาง่ายๆคือมันมีกิจกรรมหลายๆอย่างมากในโรงเรียนเราแล้วเราต้องทำแล้วมันแบบไม่มีอารมณ์ทำช่องแล้วนะในความรู้สึกนะตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาแล้วเอาเป็นว่าเข้าเรื่องกันเลยดีกว่ามังงะ LC ใหม่นะคะที่เราจะนำมารีวิวในเดือนนี้นั่นก็คือหน้าร้อนที่ฮิคารุจากไปของสำนักพิมพ์ phoenix กระดาษกิลีดมาพร้อมกับปกหนังสือด้าน texture แบบกระดาษ100 ปอนด์นะคะทั้งหมดนี้นะคะสนนราคาอยู่ที่165 บาทค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องย่อกันเลยดีกว่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนี่ยมีเด็กวัยรุ่นอยู่2คนนะคะที่เขาเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เด็กคนหัวดำเนี่ยชื่อโยชิกิส่วนคนหัวขาวนะคะชื่อฮิคารุมีอยู่วันหนึ่งน้องฮิคารุเนี่ยได้หายตัวไปในภูเขาหายไปอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้นะแล้วน้องก็กลับมาใช้ชีวิตแบบปกติได้ครึ่งปีแต่ระหว่างนั้นเนี่ยตัวเพื่อนโยชิกิเองก็สงสัยมานานแล้วนะว่าคนที่กลับมาเนี่ยมันใช่ฮิคารุจริงๆหรือเปล่าแล้วปรากฏก็คือไม่ใช่นั่นเองค่ะมันไม่ใช่ฮิคารุแต่ดันเป็นตัวอะไรสักอย่างที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเล่มหนึ่งก็ไม่ได้บอกเราเหมือนกันแต่ที่เรารู้ก็คือมันได้ดูดกลืนและใช้ร่างของฮิคารุจริงๆที่แบบใกล้ตายตอนอยู่ในป่ามาเป็นเหมือนแบบภาชนะแล้วกันเราขอใช้คำนี้นะคะเหมือนคล้ายๆกับจูจูสึไคเซ็นแต่มันไม่ใช่ประมาณนั้นนะไม่ได้เกี่ยวกับคำสาปก็เกี่ยวแหละก็เกี่ยวกับคำสาปนะพอโยชิกิเขาทักตัวฮิคารุตัวปลอมเข้าเนี่ยมันก็น้อยใจนะว่าแบบทำไมโยชิกิถึงจับได้นะทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็เลียนแบบเหมือนทุกๆอย่างของฮิคารุเลยทั้งนิสัยท่าทางแล้วก็ความทรงจำมันรู้หมดมันรู้หมดแต่สิ่งที่มันไม่มีเลยนะคะก็คือประสบการณ์อันนี้ขอยกตัวอย่างนะประสบการณ์ที่ฮิคารุตัวจริงเนี่ยเขาเคยได้กินหมูชุบแป้งทอดร้านหนึ่งมาก่อนและรู้สึกอร่อยมากไอตัวที่มาสิงฮิคารุเนี่ยคือมันรู้นะว่ามันอร่อยในความทรงจำอ่ะมันบอกกับมันว่ามันอร่อยแต่ด้วยความที่ตัวมันไม่รู้สุดท้ายมันก็ต้องลองเองมันถึงจะได้รู้รสชาติจริงๆของมันว่ามันรู้สึกไงมันก็เหมือนกับที่เราไปดูรีวิวร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เห็นเขาบอกอร่อยใช่ไหมเราก็รู้แหละว่ามันอร่อยแต่เราไม่รู้ว่ามันอร่อยยังไงทำให้เราจะต้องลองไปกินเองถูกไหมเราถึงจะรู้ว่ามันอร่อยยังไงมันก็เหมือนแบบนั้นแหละมาต่อกันเนาะโยชิกิที่รู้เรื่องแล้วนะว่าฮิคารุที่อยู่ข้างๆเขาเนี่ยไม่ใช่ฮิคารุตัวจริงแต่เขาก็ยังจะรู้สึกแบบอยากรักษาเพื่อนคนนี้เอาไว้นะขอแค่ให้เพื่อนคนนี้ได้อยู่ข้างๆเขาเขาก็โอเคแล้วอ่ะต่อไปนี้นะเราขอเตือนก่อนว่าจะมี spoil นะแต่ก็ฟังเถอะนะคะเผื่อว่าฟังในส่วนนี้แล้วเนี่ยน่าจะมีความน่าสนใจมากขึ้นแล้วกันอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเล่าต่อกันเลยหลังจากที่ตัวโยชิกิเนี่ยได้รู้ความจริงแล้วเนี่ยน้องก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะระหว่างนั้นก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นในหมู่บ้านอยู่ประมาณนึงแต่เราก็ขอตัดไปที่มีป้าคนหนึ่งแล้วกันที่มาเตือนน้องโยชิกิว่าเขาอะเห็นสิ่งที่อันตรายมากๆอยู่รอบตัวโยชิกิแล้วทั้งสองคนก็ได้มาแบบพูดคุยกันจนได้ข้อสรุปประมาณว่าหลังจากที่ฮิคารุตัวปลอมออกมาจากภูเขาเนี่ยในหมู่บ้านก็เริ่มมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นป้าก็เลยคิดว่าการมาของไอตัวอะไรสักอย่างที่สิงฮิคารุอยู่เนี่ยมันทำให้หมู่บ้านเนี่ยเริ่มเกิดการบิดเบี้ยวเกิดขึ้นเหมือนว่ามันอยู่ในที่ที่มันไม่ควรอยู่อะค่ะเพราะว่าที่ที่เหมาะสมกับมันมันอาจจะเป็นภูเขาก็ได้แบบอยู่บนภูเขาแล้วมัน ช่วยควบคุมความบิดเบี้ยวอะไรประมาณนั้น เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีเรื่องประหลาดๆอะไรเกิดขึ้นเลย แล้วก็สิ่งที่ป้าเตือนอีกก็คือ สุดท้ายแล้วพวกเธอยังไงก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ตลอดไปหรอก ป้าเขาก็เล่าเหตุการณ์ของเขาว่าสามีของเขาเนี่ยที่ตายไปแล้วเนี่ยยังกลับมาเลย แต่สุดท้ายก็จากไปอยู่ดี ความดราม่านี้นะคะ ซึ่งเราชอบมากๆเลยนะคะ ที่เรื่องนี้เนี่ยเขาแฝงความดราม่าเข้าไปได้ดีเลย ความรู้สึกของโยชิกิเนี่ยที่อยากจะมีฮิคารุอยู่ข้างๆ ทั้งที่เขาก็รู้แหละว่าฮิคารุที่อยู่ตรงหน้าเขาเนี่ยนะตอนเนี้ยเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ มันแบบแอบ deep นะเว้ย แต่ตัวโยชิกิก็ต้องกลับมาตั้งสติ แล้วก็ทบทวนกับตัวเอง ว่าหลังจากที่ป้าเขาเตือนอะนะน้องก็ต้องกลับมานั่งพูดคุยกับตัวเอง ประมาณว่าแบบเราจะหลอกตัวเองและทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้แล้วนะ จริงๆมันไม่มีฉากนี้หรอกแต่ว่าน้องก็คงอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะพูดความจริงกับฮิคารุไปว่าแบบเราไม่ควรมาแบบอยู่ด้วยกันนะแล้วตกลงนายเป็นตัวอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยน้องก็ต้องค้นหาความจริงว่าไอสิ่งที่แปลกประหลาดที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรเกี่ยวข้องอะไรกับฮิคารุหรือหมู่บ้านยังไงบ้าง นอกจากความรู้สึกดราม่าตรงนั้นแล้วนะ ทั้งลายเส้นแล้วก็ไวบรรยากาศเนี่ยได้ feel หมู่บ้านต่างจังหวัดมาก มันดูสงบ มันดูแบบมันเหมือนมีเสียงจิ้งหรีดพอแบบกรุบกริบไอ้ริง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 อะไรที่มันคือเสียงอะไรก็ไม่รู้นะแต่เราเดาว่ามันจะเป็นเสียงจิ้งหรีดซึ่งปรากฏมาแทบจะทุกหน้าเลยนะไอ้ลิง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 เนี่ยและอีกอย่างก็คือเสน่ห์ของตัวละครนั่นเองเราชอบมากชอบสไตล์การวาดของอาจารย์คือมันชวนหลงไหลอะแล้วก็เอาจริงๆ ถ้าเราไม่ได้เห็นตัวหน้าของน้องหัวขาวเนี่ยหรือว่าฮิคารุคนนี้นะเราอาจจะยังไม่ซื้อเล่มหนึ่งก่อนก็ได้เพราะว่าเราไม่รู้สึกเรารู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันแบบน่าดึงดูดแล้วก็หน้าปกอะไรมันสวยอะโดยรวมมันดูน้อยนะแต่มันแบบสวย แต่ถึงยังไงก็เถอะนะคะทุกคนเราชอบโยชิกิมาก <laughs> พอเราอ่านเนี่ยเรารู้สึกเราชอบโยชิกิแทนฮิคารุแหละ <laughs> คือแบบน้องจะดูหน้าแบบเศร้าๆหม่นๆใช่ไหมตรงข้ามกับฮิคารุที่ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยน่าจะเป็นคนที่แบบสดใสคนนึงเลยนะ แล้วก็อันนี้นะคะเผื่อหลายๆคนสงสัยว่ามันเป็น BL ไหมเราตอบได้เลยว่ามันน่าจะนะน่าจะมั้งนะแต่เราว่าเรื่องนี้เน้นขายดราม่าระหว่างเพื่อนมากกว่านะคะกับความ horror นิดๆหน่อยๆแล้วเราก็อยากให้มา way นี้ด้วยนะไม่อยากให้ขายความแบบความรักจนเกินไปอะไรเงี้ยหรือถ้ามันเป็น BL จริงๆแล้วก็ไม่ได้อะไรหรอกเอาจริงนะคือมันน่าสนใจด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วอะในความเป็น horror ในความเป็นแบบ mystery ความไขปริศนาอะไรเงี้ย มันน่าสนใจของมันอยู่แล้วนะแล้วเหมือนจะมีเรื่องหนึ่งของบงกชที่เป็นแนว BL แบบ horror ด้วยไอเรื่องลี้ลับจันคลาสอะไรสักอย่างนะคะเราอ่านไม่ชัวร์ว่าอ่านถูกไหมอันนั้นเราก็ยังไม่มีเหมือนกันแต่ก็น่าสนใจโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวหน้าร้อนที่จากไปของฮิคารุไม่ใช่หน้าร้อนที่ฮิคารุจากไปเป็นเรื่องที่เราอยากให้ทุกคนไปตามต่อมากแล้วเราก็วอนให้ phoenix นะคะออกเล่ม2ไวๆ <laughs> คือมันสนุกมากจริงนะเราค่อนข้างที่จะชอบ รู้สึกว่าหลงรักตัวละครไปมากๆ แล้วก็ชอบลายเส้น เป็นยังไงกันบ้างทุกคน ชอบคลิปสไตล์แบบนี้ไหม ถ้าทุกคนชอบนะก็บอกกันได้ พิมพ์คอมเมนต์อะไรมาได้หมดเลย เดี๋ยวหลังจากนี้รูปแบบการลงคลิปของเราเนี่ยจะทำให้ได้ตามนี้นะคะ ก็คือมีคลิปรีวิว 2 คลิปต่อเดือนอย่างน้อยนะคะ คลิปหนึ่งจะเป็น LC ใหม่ ส่วนอีกคลิปหนึ่งจะเป็นมังงะที่เราอ่านและรู้สึกชอบไอ้พวกที่มันมีหลายๆเล่มอะที่มันไม่ใช่ LC ใหม่อะง่ายๆเลย คล้ายๆ feel แบบไดอารี่เบาๆนะคะ แล้วก็จะมีอีกคลิปก็จะเป็นอะไรก็ได้ เช่นแบบมังงะ haul หรือ vlog หรืออะไรก็แล้วแต่ ก็เราหวังว่าเราจะเอาใจช่วยนะคะ ให้ตัวเองทำให้สำเร็จภายในเดือนแรกของปีด้วยเถอะ เราจะพยายามค่ะ เราทราบดีว่าที่ผ่านมานะช่องเราร้างไปนานแค่ไหน ฉะนั้นเราขอโทษด้วยจริงๆค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราขอลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ